โป๊ะ โป๊ะบอกแล้วต้องโป๊ะ เด็ด เด็ดบอกแล้วต้องโป๊ะทำมาไงอะครับเนี่ย โอ้ยกัดอยู่นานนู้น ตีข้ามฟากครับ กับคันฮันเตอร์ <coughs> ติดแล้ววะ ติดยา โอ้ย โอ้ เช็คหมายครับตีข้ามฟากเอา บอกแล้วมันต้องโป๊ะเนี่ย โลครับโลกว่าอีกแล้วครับตัวนี้ โอ้ ตีไกลๆครับ งัดโหดๆกับคันฮันเตอร์ โคนครับผม นี่ ตัวนี้เป็นโลแน่นอน กับ V7 ครับผมเด็ดทุกหมาย มัด โหดๆมันๆเลยเนี่ย ตีไกลๆตีข้ามฝั่งอยู่บนถนนตีข้ามคลองไปนู่นบนนาไปเช็คหมายเฉยนี่ ฮันเตอร์โคน้อยครับเวท10-20 สาย PE 2โคน้อยพัดครับ งัดสะใจ โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อกับโคนอตฮันเตอร์ V7 เยี่ยมครับผม